บัดนี้วันที่ ห้า เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ สิบห้า ที่ข้าพเจ้า นางสาวอวิกา หมดชัง ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สาธุ บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวาเรนสุอัตตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุ สัคคโมคคังสัคเคกาเมจรูเปคิริสิขะระตะเต จันตะลิเขวิมาเนทีเประเถจะคาเม ตารุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวา ชละถะลาวิสเม ยักขะคันทัพพนาคา ติฏฐัตตาสันติเกยังมุนิวะระวะจะนัง สาทะโวเม สุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา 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 บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวะเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อะถะโข จะตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตะทะโหสิ อะยังโข ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสหิ จะโลกธาตุหิ เทวตา เยภุยเยนะ สันนิปติตา โหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะ มะยัมปิ เยนะ ภควา เตนุสังกะเมยามะ อุปสังกมิต กมิตวา ภควโต สันติเก ปัญเจกะคาถา ภาเสยยามาติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยยะถาปินะนามะ ภะละวา ปุริโส สัมมัชชิตังวา พาหัง ปะสาเรยะ ปะสาริตังวา พาหัง สัมมิชเชยยะ เอ วะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตรหิตา ภควโต ปุระโต ปาตุระหัง ปาตุระหังสุ อัฏฐโขตาเทวตา ภควันตัง อภิวาเทตวา เอกมา เอกมันตัง อัฏฐังสุ เอกมันตัง ทิตาโข เอกา เทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ มหาสมโย ปะวะนัสสมิง เทวกายา สมาคตา อาคะตัมหะ อาคะตัมมหะ อิมัง ธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะ อปราชิตสังคันติ อัฏฐโข อปาราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ ตันตระ ภิกขโว สมาทะหังสุ จิตตัง อัตโน อุชุกะมะกังสุ สารถีวะ เนตะ เนตานิคะเหตวา อินทริยานิรักขันติ ปันทิตาติ อัฏฐโข อปาราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เชตวาขีลัง เชตวาปลีคัง อินทขีลัง โอหัจจะมะเมชาเตจะรันติ สุทาวิมาลา จักขุมตา สุทันตา สูสุนาคาติ อัฏฐโข อปาราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เยเกจิพุทธังสรณัง คตาเสนะเตคะมิสสันติ อปายภูมิง ปหายะ มานุสัง เทหัง เทวกายังปริปูเรสันติติ อัฏฐโข ภควาภิกขุอามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสู เทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนะนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเว อเหสุง อตีตมัฏฐานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา อเหสุง เสยยะถาปิไมหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สะนิปะติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ กิตตะยิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ เทสิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ ตัง สุณาทะ สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาสิสามีติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัญจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตทัสสิตา เยสิตา คิริคัพภะรัง ปะหิตัตตา ทะ สะมาหิตา ปุถูสีหาวะ สัลลีนา โลมะสังสาภิสัมภุโน โอทาตะมะมะนะสา สุทธา วิปปัสสนะ มะนาวิลา ภิญโญ ปัญจะสะเต ยัตวา วะเน กะปิละวัฏฐเว ตโต อามันตะยิ สัตถา สาวเก สาสเนระเต เทวกายา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อะมะนุสสา อะมะนุสสานะทัสสนัง อัปเปเกสะสะตะมัทธขุง สหัสสัง อัฏฐสตาริง สตังเอเก สหัสสานัง อะมะนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันตมัทธขุง ทิสาสัพพา ผุดาอหุง ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ วะวะขิตวานะจักขุมาตโต อามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถะภิกขโว เยโวหังกิตตยิสามิคิราหิอนุบุพโส สัตตสหัสสาวยัคขาภุมมากปิลวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมะวตายะขานานัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเต โสระสสะหัสสายขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมภิโร ราชคหิโก เวปุลลัสสะ นิเวสนัง ภิญโญนัง สตสหัสสัง ยักขานัง ปยิรุปาสติ กุมภิโร ราชคหิโก โสปาคะสมิติง วนัง ปุริมันจะทิสังราชา ธตรัฏโฐ ปัสสาสติ คันธัพพานัง อาทิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พหะโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ทักขินันจะทิสังราชา วิรุฬโห ตัปปสาสติ กุมภัณฑานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พหะโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ปันปัจฉิมันจะทิสังราชา วิรูปักโข ปสาสติ นาคานัง อา อาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พหะโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง อุตตารัญจะทิสังราชา กุเวโร ตัปปสาสติ ยักขานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พหะโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ปุริมทิสัง ธตรัฏโฐ ทักขิเนนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตรังทิสัง จตารโรเตมหาราชา สมันตา จตุโรทิสา ทันทัลละมานา อัฏฐังสุ วเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคู วัจจนิกา สถามายา กุเนนทุ เวเนนทุ วิ วิภูจะวิภูโต สหจันทโน กามเสฏโฐจะกิน นุคันธุนิคันธุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะ มาตลิจิตตเสโนจะคันธัพโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันธัพพาสหราชุภิโมทนานาโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอถาคูนาภสานาคา เวสาลาสหัตตชกา กัมพลัสสตราอาคูปายาคา สหยาติพิยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวัณโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติทิพพาทิชาปักขิ วิสุทธจักขูเวหาเวหายสาเต วนมัชฌปัตตาจิตตราสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคราชานะมาสิ สุปันนโตเขมะ มะกาสิพุทโธ สันนหาหิ วาจาหิอุป อุปวหะยันตานาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตะโรวาสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชา มหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนามุจิสหสตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันในหิตวาภลิงเสนัง ราหุพัทธมุปาคมุงสมะโย ธานิพันทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาจะหลีจะอสมาจะทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขันตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกา วสูนางวาสโวเศโธสโกปาคะปุรินทโททเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอถาคูสหภูเทวาชลมะ คิสิขาริวะอริ t กะ จะโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะ อัจจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคู อาคูวาสวะเนสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มานุสามานุสุตตมา ขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนทะมโนปทูสิกาอัฏฐาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากะรุมมหาอรุณาอาคูเวคะนาสาสหะ โอทาตะคัญยหาปาโมกขาอาคูเทวา วิจักขณาสทามันตา หาระคะชามิสกาจะยสัสสิโน ทะนะยัง อาคา ปชุนโน โย ทิสา อภิวัสสติ ทะเสเต ทัสถากายา สัพเพ นานัตตวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง เขมิยา ตุสิตายามา กันทกา จะยสัสสิโน สัมพิตกา ลามเสฏฐา โชตินามา จะ อาสวา นิมนิมมานรติโน อาคู อัฏฐาคู ปะระนิมมิตา ทะเสเต ทัสถากายา สัพเพ นานัตตวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง สัตเตเทวนิกายา สัพเพ นานัตตวัณณิโน นามันวะเยนะ อาคันฉุง เยจันเย สทิสาสหะ ปวุฏฐชาติมะขีลัง โอคะตินนะมะนาสวัง ทักเขโมคะตะ รังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุพรัม สุพรามาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหะ สันนังกุมารโร ติสโสจะโอปาคะสมิติงวนัง สหัสสพรัมมโลกานัง มหาพรหมาภิตินชติ อุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโสทะเส ทะเสฏฐะอิสราอาคู ปัญเจกะวะสวันติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคาหะริโต ปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวสพรัมมะเก มารเสนาอภิกามิ ปัสสะกันนะหัสสะมันทิยัง เอถะคันหะทะพันธะ ถะราเคนะพันธะมัตถุโว สมันตาปริรา สมันตาปริวาเรถะมาโวมุจจิตถะโกจินัง อิติ ตัฏฐะ มหาเสโน กันหะเสนัง อเปสยิปานินา ตะละมาหัจจะสรังกัตวานะเพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโค ฐานะยันโตสวิชชุโก ตทาโสปัญจุทาวันติ สังกุโธอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคคิตวานะจักขุมาตโต อมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมหาเสนาอภิกันตา เตวิชานาถะภิกขโว เตจะอตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธสะสาสนัง วิตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชะยุง สัพเพวิชิตะสังคามาพยาตีตายสัสสิโน โมทันติอสะภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ